ยังหาเอกสารของศพทั้ง ยี่สิบ ศพไม่เจอ ยังหาไม่เจอนะครับโดยให้เหตุผลว่าเอกสารเหล่านี้เนี่ยทางอดีตไวยาวัจกรที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเป็นคนจัดเก็บเอาไว้ ตอนนี้ทางวัดยังหาเอกสารเหล่านี้ไม่ได้ แต่ยืนยันด้วยวาจาว่าศพทุกศพมีการแจ้งการตายนะฮะและการแจ้งญาติของทางผู้ตายไปแล้วแล้วได้มีการเซ็นเอกสารมอบร่างกับทางวัดแล้วเรื่องราวของศพยี่สิบศพนะครับเมื่อวานนี้ที่มีการลงพื้นที่แล้วก็ไปดูมาคือคือขอโทษนะ ตอนที่ไปเจอตอนนั้นเราไปเจอในลักษณะแบบไหนฮะไปเจอยังไง
คือคือคือต้องต้องเรียนพี่หนุ่มว่า ผมเนี่ยตรวจไปเป็นเป็นเป็นแต่ละแต่ละโซน มันมีเป็นโซนโซนสถานชีวาภิบาลโซนหนึ่งที่ดูแลผู้ป่วยทั่วไปนะครับโซนที่สองคือตรงตึก อาคารเมตตาธรรมที่มันเป็นอาคารร้าง
ครับ
แล้วสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสถานพยาบาลเก่าแล้วแล้วก็น่าจะมีเรื่องพรบสถานพยาบาลตรงนี้เป็นเรื่องการผิดกฎหมาย โซนที่สามเนี่ยจะเป็นโซน เอช ไอ วี
อืม
นะครับแล้วโซนที่สี่ที่ผมกลับมาดูก็คือเรื่องของศพ พอเข้าไปดูทีแรกเนี่ยมีคนบอกว่าเออมี มีเป็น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 กระดูกเรซินผมก็นึกว่าคงไม่มีอะไรมั้งแต่พอเดินเข้าไปในนั้นปั๊บทุกอันเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะไม่ใช่โลงแก้วนะตารางนี่เหมือนกับเออเป็นเป็นกรงลวดธรรมดาแล้วก็นำมุ้ง
นี่ มันเป็นกรงที่ใส่แบบขอขออภัยแบบเหมือนกันสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
กรงเหมือนกรงรถกระบะเคยเห็นไหมที่
อา
อ่า
รูๆอย่างนั้นเลย
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละคือกรงรถกระบะดีๆนี่แหละเอามาทำครอบแต่ว่าไอ้ที่นอนเนี่ยก็เหมือนกับนอนอยู่บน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 เตียงธรรมดา
นี่นี่
อ่าอย่างนี้เลยใช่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 แบบนี้เลย
ก็เป็นรู
และ
ๆ
แล้วก็เป็นผ้าเป็นผ้าเหมือนผ้ามุ้งอ่ะ
ครับ
เอามาคลุมเอาไว้เฉยๆ
อ๋อ ๆ
แล้วก็อากาศก็เปิดแล้วพัดลมเป่าเข้าไปอีก
โอ้โฮ
เหมือนเป่าทางเป่าศพใครไปอยู่ผมที่ไม่กล้าอยู่อยู่ท้ายลมเลยคราวนี้เพราะว่าต้องพยายามเลี่ยงๆเพราะว่าผมกังวลว่าคนที่เป็นผู้ป่วย
อ่าฮะ
เอช ไอ วี เนี่ย ภูมิมันตกร่างกายบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเป็นโรคเช่นโรค ทีบีวัณโรคอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็น
วัณโรค
airborne ได้ซึ่งมันก็ทำให้กายแทนที่จะมานั่ง ฝึกสมาธิ
ค่ะ
สงบจิตผมว่ามันจะได้เรื่องของโรคเนี่ยเข้าไปในร่างกายด้วยก็ไม่รู้ว่ามีใครเข้าไปนั่งตรงนั้นแล้วมันจะมีหรือเปล่า
เดี๋ยวนะพี่แล้วร่างพวกนี้มาจากไหน
ก็ เท่าที่รับทราบมาก็คือว่าเขาบอกว่า ญาติคนตายเนี่ย มอบให้วัด
ก็คือเป็นผู้ป่วย
ญาติมอบผู้ป่วยที่ตายที่วัดเอามาให้ที่ที่นี่แต่ถามว่า
เป็นผู้ป่วยที่มารักษาตัวที่วัดเสร็จแล้วพอเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยญาติก็เลยมอบให้วัดไปเลย
ถูก ถูก
วัดก็เอามามาดองไว้แบบนี้เอามาทำไว้แบบนี้
คือมันไม่ได้ดองเลยคุณคนคนเข้าใจว่าดองนั่นนะเหมือนตากแห้งก็คือสรุปก็คือฉีดฟอร์มาลีนเข้าไปแล้วก็
ตากแห้ง อ่า
ปล่อยให้แห้ง
ปล่อยให้แห้งไปอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยเพราะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเรื่องของอนามัยเนี่ยอันนี้มีปัญหาแล้วก็เลยก็เลยได้คุยกับทางเทศบาลตำบลที่อยู่ตรงนั้นนะผมบอกว่าท่านใช้อำนาจของเทศบาลตามพระราชบัญญัติเรื่องของสุสานตรงนี้นะครับและเรื่องของการ
โอ้น่ากลัวมาก
ของศพเนี่ยให้ท่านดำเนินการนำไปฌาปนกิจ นะครับ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เลยได้ข้อสรุปสดๆก่อนเข้ารายการพี่หนุ่มนะพอดีผมก็ได้คุยกับทางหลวงพ่อเมื่อสักครู่นี้เอง
ครับ
ก่อนจะเข้าผมบอกว่าท่านต้องรีบเอาศพตรงนี้ไปฌาปนกิจนะท่านก็เลยกำหนดไว้แล้วว่าวันเสาร์นี้นะครับช่วง สิบโมงเช้าเนี่ย
ท่านจะเผา
ท่านจะ นำพับทั้งหมดเออพระนะครับน่าจะจำนวนมากพอสมควรมาเรื่องของการส่งส่งศพแล้วก็เผาฌาปนกิจเรื่องนี้ให้มันให้มันเรียบร้อยเพราะมันอัน
ยี่สิบร่างใช่ไหมฮะตรงนี้
เราเราเข้าไปดูเฉพาะตรงนี้นะยี่สิบแต่เมื่อเช้ามีคนมารายงานผมว่า
มีอีกยี่สิบ
พบมีอีก
โอ้โห
มีอีก ที่เนี่ยมันไม่ถูกกำหนดเป็นสถานพยาบาลดังนั้นเวลาตายเนี่ยคุณหมอมารับรองเอ่อการตายตรงนี้ไม่ได้
ครับ
เพราะมันไม่ใช่สถานพยาบาลก็เปรียบเสมือนว่าสถานที่ดังกล่าวเนี่ยกลายไปเป็นเคหสถาน
เคหสถาน
เหมือนเป็นเคหสถานปั๊บมันเวลาเสียชีวิตเท่ากับว่าเป็นการตายผิดธรรมชาติ
ครับ
ครับ
ผิดธรรมชาติต้องโทรแจ้งตำรวจ
ครับ
หรือเจ้าพนักงานปกครอง
อันนี้แจ้งหรือเปล่า
ให้ให้เอาศพเนี่ยไปทำการผ่าพิสูจน์
ใช่ครับต้องตรวจสอบ ครับ
สาเหตุการเสียชีวิต
ครับ
นะครับแล้วคุณหมอก็จะออกใบรับรองมาว่าเสียชีวิตเพราะอะไรถึงจะไปแจ้งมรณบัตรต่อไปเพราะฉะนั้นไอ้ขั้นตอนตรงนี้มันเป็นขั้นตอนที่ได้ได้ทำมาแค่ไหนอย่างไรนะ
ใช่ครับ
คือคือคือตัวพี่เองได้คุยกับท่านพี่ได้ถามท่านไหมว่าท่านได้มีการแจ้งไหมว่า
ครับแต่
ร่างนี้เสียชีวิตแล้วคนนี้เสียชีวิตคนนี้เสียชีวิตได้มีการแจ้งไหม
เขามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เป็นคนดู
ครับ
อ่า
เปรียบเสมือนคนนี้เปรียบเสมือนเป็นผู้จัดการนะดังนั้นคนนี้จะเป็นคนที่รู้ขั้นตอนทั้งหมดก็ได้ถามแล้วว่าเขาบอกว่ามีการส่งมอบศพเนี่ยอย่างถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ต้องไป
ต้องไปพิสูจน์
ต้องพิสูจน์
ตรวจสอบดังนั้นผมไปเห็นแล้วผมก็เลยฟันธงไปเลยว่าการที่มีศพในลักษณะอย่างเงี้ยผิดกฎหมาย
อืม ผิดเลย
ผมพูดเลยคนผมพูดกับเจ้าหน้าที่เขาเลยว่าอันนี้ผิดผิดกฎหมายแน่นอนถ้าท่านมีใบอนุญาตมีการส่งศพมอบศพอย่างถูกต้องก็ตามเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ท่านทำณขณะนี้มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายดังนั้นเนี่ยต้องต้องดำเนินการถ้าไม่ดำเนินการผมจะดำเนินคดีต่อ
ท่านก็บอกว่าตอนเนี้ย มีโครงการจะสร้างหมู่บ้าน
อุ๊ย
หมู่บ้านนะพี่สร้างหมู่บ้านให้กับผู้ป่วย เอช ไอ วี ได้อยู่
อืม
ตั๊กก็เลยบอกสร้างหมู่บ้านมันต้องเป็นโครงการที่ใหญ่มากนะเพราะสร้างหมู่บ้านนะ
เออ เออเออ
แล้วก็ถามว่า แล้วหลวงพ่อสร้างทำไมอะคะอะไรเงี้ยสร้างสร้างสร้างเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ครับ
บอกก็เผื่อแบบว่าคนที่เขามาอยู่ที่วัดเนี่ย เผื่อเขาได้เจอเจอกันเออเขาเออได้สร้างครอบครัวกัน
เขาได้กันเขามีอะไรกัน
เอออะไรแบบมีลูกมีเต้ากันอะไรเงี้ยเออเขาก็จะได้มีบ้านอยู่อะไรเงี้ยแบบอืมอะไรเงี้ยบอกตั๊กก็นึกในใจว่าคือตอนนั้นอะเราไม่เข้าใจว่าแต่พี่หนุ่มอันนี้มันมันนานแล้วมันหลายปีแล้วเราก็เราไม่รู้ว่ายาเนี่ยมันไปไปถึงไหนแล้วใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยเราก็รู้แค่ว่าเออองค์การอนามัยโลกเขาว่าเออ
ไปถึงขั้นไหน
เอช ไอ วี เนาะมันเป็นโรคที่เป็นโรคติดต่อเนาะไม่อยากให้มันแพร่เชื้อเราก็รู้แค่นั้นความรู้เราแค่นั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่ายามันพัฒนาไปถึงไหนแล้วแล้วก็ตั๊กรู้สึกเอ๊ะในใจ ทำไมต้องให้เขามีครอบครัว ทำไมต้องให้เขามีมีลูกมีเต้าอะไรเงี้ยมันก็เป็นการแพร่เชื้อต่อไปไหมอะไร
มีลูก สงสารเด็ก
เออแล้วตั๊กก็นึกในใจบอกหลวงพ่อคะถ้าเกิดอย่างนั้นนะเอ๊ะมัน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 เป็นการแพร่เชื้อหรอตั๊กก็ถามเลยเพราะมันสงสัยอะเนาะก็เลยบอกหลวงพ่อคะถ้าเกิดให้เขาแต่งงานมีลูกมีเต้ามันมันเป็นการแพร่ไปเหรอฮะและอีกอย่างหนึ่งเด็ก
คือเชื้ออาจจะไปอยู่ที่ลูกก็ได้อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่แล้วก็บอกว่าหลวงพ่อแล้วแบบเด็กที่เขาเกิดมาเนี่ยแบบเขาก็ต้องได้รับเชื้อสิอะไรเงี้ยแล้วเราถามเด็กก่อนไหมว่าเขาอยากเกิดมาแล้วเขาอยากติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราถามเด็กก่อนไหมเราไม่ได้มีโอกาสได้ถามเขาเลยนะว่าเขาอยากเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยก็ถาม
ทำไมถึงจะไปปลูกบ้านให้เขาอยู่ให้เขาได้ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ เออ อะไรเงี้ยแบบมันไม่มีใครที่แบบว่าในสังคมนี้ได้ดั่งใจไปทุกอย่างไหมอะไรเงี้ยบางทีโอเคเราเป็นผู้ป่วย เอช ไอ วี เนาะในในสมัยก่อนนั้นนะเราก็ต้องอยู่แบบเออรู้ว่าเราต้องต้องอยู่ปฏิบัติตัวทำตัวแบบไหนในเออแบบเนี้ยก็ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตเนี่ยนะเราก็รู้สึกอย่างนั้น
อืม
ก็ถามหลวงพ่อไปอย่างนั้น หลวงพ่อ
ท่านว่าไง
ท่านก็ไม่ตอบเรา
ไม่พูดอีกเลย
ไม่พูดเรากับเราอีกเลยอะไรเงี้ยแต่ก็นึกในใจบอกว่าอุ้ยตายแล้วอยากจะตบปากตัวเองจังเลยแบบสงสัยหลวงพ่อโกรธแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
แล้วคิดว่าโกรธไหม
ก็
ก็ไม่คุยอีกเลยแหละเขาคิดรู้แล้วกัน
ไม่คุยเลย ไม่หันหน้ามามองเลยเราก็เราตอนนั้นนะตอนนั้นแบบรู้สึกใจเสียเลยอะไรเงี้ยแบบหลวงพ่อโกรธเราแน่ๆเลยไม่ตอบเราเลยอะไรเลยอะไรเงี้ย
อธิบายให้ท่านฟังตั้งแต่ต้นเลยว่าท่านทำในวัดของท่านมีอะไรผิดกฎหมายบ้าง
อืม
ผมอธิบายท่านท่านยอมรับ
ท่านยอมรับใช่ไหมอย่างเช่นอะไรบ้างครับที่พี่อธิบายไป
ท่านยอมรับ ก็ก็ก็ผมอธิบายเช่นว่า อย่างกรณีต้องใช้คำว่าอันไหนที่เจ้าหน้าที่ให้เตือนให้ปรับปรุงอย่างเช่นสถานชีวาภิบาลเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ห้ามมีคุณหมอมารักษา อันนี้กลายเป็นข้อห้ามนะเพราะว่าเขาเอาไว้สำหรับดูดูแลผู้ป่วยที่ เช่นอาบน้ำ ให้ยานะดูแลเบื้องต้นทำทำซักชั่นหรือว่าจะเป็น
เป็นเหมือนที่พักพิงผู้ป่วย
ก็เป็นแค่นั้นได้
อ่าแค่นั้นแต่รักษาไม่ได้
แต่ถ้ามีคุณ แต่ถ้ามีคุณหมอเนี่ยมาตรวจเป็นประจำเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นข้อห้ามทำไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ทีนี้มันก็จะมีประเภทหมอจิตอาสาบางคนก็ไม่รู้ไม่ได้รู้ข้อกฎหมายเนี่ย
มารักษาที่นี่
ก็มาพอมาปุ๊บมาพูดผมก็บอกว่า เอ่อถ้าครั้งคราวเนี่ยยังพอพอเข้าใจได้ถ้าแบบมามาแต่ถ้ามาเป็นประจำทำไม่ได้เลยเราก็ต้องบอกคุณหมอเอ่อทางทางหลวงพ่อว่าให้ระวังนะถ้าเรื่องนี้เนี่ยผิดดำเนินคดีนะครับทำไม่ได้ครับ
แล้วอันอันนี้โดนหรือยังฮะถือว่าโดนหรือยัง
อันนี้อันนี้ยังไม่ยังไม่โดนเพราะว่าเอ่อเขามาเป็นเป็นครั้งคราวแต่ก็ต้องบอกว่าวิธีวิธีแก้ท่านก็ต้องไปเปิดเป็นคลินิกแยกออกมาจากโซนนั้นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วท่านก็หาหมอประจำอันนี้ท่านมาทำอันนี้เราได้อธิบายในในมุมนั้นไปก่อนอันที่หนึ่ง
อืม โอเค อ่ะนี่ข้อแรกนะฮะข้อแรก
ข้อที่หนึ่งอันที่สองก็คือเราก็มาอธิบายว่าไอสถานสถานที่อาคารเมตตาเมตตาธรรมที่ที่เป็นอาคารเก็บของรกร้างแล้วก็เป็นที่ ขยะเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะครับ
อาคารร้าง
ผมถือว่าอาคารนี้เป็นอาคารที่เข้าข่ายเป็นสถานพยาบาลเพราะผมเจออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์อยู่ผมก็เลยบอกท่านว่าอันเนี้ยต้องดำเนินคดีท่านนะท่านก็บอกว่า
อืม
ครับก็ท่านก็เข้าใจท่านก็รับทราบเรื่องเรื่องต่อมาอันต่อมาก็คือ
ท่าน ท่านยอมรับเลยอันนั้น
อัน
ว่าว่าผิดจริง
ก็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 อธิบายท่านฟังไปแล้วนะครับส่วนท่านจะยอมรับไม่ยอมรับเนี่ยก็ไปรอเจ้าเจ้าหน้าที่เขาเขาเขาเรียกมาสอบปากคำอันนั้นนั่นต้องนั่นต้องไปอีกตอนหนึ่งส่วนนี้
โอเค ครับ ก็คือมีชีวาภิบาลเมตตาธรรมแล้วก็มีอะไรฮะสาม
แล้วก็เข้าไปอีกที่หนึ่งก็คือเป็นสถานที่ที่ดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี เนี่ยอันนี้เราบอกว่าให้ท่านไปทำเป็นในลักษณะของการจดเป็นอะไรนะ อาจารย์เอ่อ
Nursing Home ครับ
nursing home เราให้ไปจดเป็น nursing home เพื่อ
อันนี้
เพื่อจะได้ดูแลผู้ป่วย แบบถูกต้องนะครับแล้วก็จะได้มีมาตรฐานมากขึ้นอันนี้คือให้ควรไปจดเป็นเป็น nursing home ซะอันนี้เราก็แนะนำท่านเพราะตอนนี้อันนี้ของท่านไม่มีนะครับแต่ก็ยังไม่เข้าข่ายไปเรื่องสถานพยาบาลเพราะว่ายังไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ใดๆเลยนะครับดังนั้นก็ตรงนี้คุณหมอก็ประเมินแล้วว่าตรงนี้ยังยังไม่เข้าข่ายการเป็นสถานพยาบาล
ยังหาเอกสารของศพทั้ง ยี่สิบ ศพไม่เจอ ยังหาไม่เจอนะครับโดยให้เหตุผลว่าเอกสารเหล่านี้เนี่ยทางอดีตไวยาวัจกรที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเป็นคนจัดเก็บเอาไว้ ตอนนี้ทางวัดยังหาเอกสารเหล่านี้ไม่ได้ แต่ยืนยันด้วยวาจาว่าศพทุกศพมีการแจ้งการตาย นะฮะและการแจ้งญาติของทางผู้ตายไปแล้วแล้วได้มีการเซ็นเอกสารมอบร่างกับทางวัดแล้ว ส่วนที่มีข้อมูลว่ามี ยี่สิบ ศพนะฮะอยู่ในโครงการธรรมรักษ์นิเวศสองอำเภอหนองม่วงเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางปกครองท้องถิ่นเนี่ยกำลังเข้าไปตรวจสอบอยู่ นี่นะครับ
ครับ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางวัดก็บอกว่ามีเอกสารแต่หาไม่เจอ
ในทางกฎหมายอ้างไม่ได้
พี่ธนกิจอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเซ็นมอบร่างให้กับวัดแล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวัดจะเอาร่างนี้ไปทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ
คือมอบร่างก็อยู่ในความดูแลแต่ว่ามันต้องทำให้ถูกสุข
อ่า
สุขลักษณะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือถ้าหาเอกสารไม่เจอผมเชื่อว่าญาติของเขาเนี่ยยังมีคนที่ยัง
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็มาปรากฏตัวแสดงแสดงตนก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าเป็นญาติจริงหาเอกสารไม่เจอตรวจ
ครับ แสดงตัว ใช่ครับ
ดี เอ็น เอ ก็ได้
ครับ
ไม่ได้ยุ่งยากอะไร